สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตรายงานข่าวหน่อยนะครับ พอดีตอนนี้ตัดต่อคอนเทนต์ยังไม่เสร็จเลย แต่มีข่าวที่น่าสนใจเยอะแยะเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อวานนี้เราก็คงเห็นเหตุการณ์อุ๋งอิ๋งทะลุกำแพงกันแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห เมื่อวานนี้นะครับ แฟนคลับมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าทุกพื้นที่นะครับ ที่มีการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะต้องมีแฟนคลับที่ไปรอชมผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งกันทั้งนั้นเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งจะอยู่ที่ไหนนะครับ จะไปพักผ่อนที่ไหนนะครับ ถ้าแฟนคลับรู้ แฟนคลับก็จะไปขอถ่ายรูปแล้วก็ซื้อขนมซื้อน้ำไปให้นะครับ และเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โห ผมเห็นรายงานข่าวจากลำเพลิน Official แล้วนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าต้องจดจำเลยนะครับสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ ตั้งแต่ขับรถเข้ามาในงานนะฮะรถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งขับมานะครับ พอขับมาถึงที่จอดเท่านั้นแหละนะครับ แฟนคลับลุมตั้งแต่อุ๋งอิ๋งอยู่บนรถยังไม่ออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะขอถ่ายรูปนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ คือเหตุการณ์อุ๋งอิ๋ง fever จริงๆนะครับ เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ที่ผมติดตามน้องมายังไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะครับ แฟนคลับลุมอยู่หน้ารถตู้นะครับเนี่ย ผมเชื่อนะครับ แฟนคลับที่มารออยู่หน้ารถตู้นี้นะครับ ก็เพื่อที่จะมาเห็นหน้าตัวจริง ๆ ของอุ๋งอิ๋งนะครับ และก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเช้ากว่านี้จะไม่มีโอกาสได้ถ่าย เพราะว่าคนต้องมาอีกเยอะแน่นอนนะครับ หน้าเวทีนะครับ ระหว่าง sound check นะครับ แฟนคลับ FC ก็มารอเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ เหมือนทุกๆที่ที่เคยไปนะครับ และเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็ได้ featuring นะครับหรือว่าร้องเพลงคู่กันนะครับ เพลงจบแบบบ่เท่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งก็ on air ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่1,600,000นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เชื่อว่าวันนี้น่าจะถึง 2 ล้านวิวแน่นอนนะฮะ การแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โห ผมเห็นภาพแล้วแฟนคลับเยอะมากๆนะครับ ไม่เพียงแต่มีเหตุการณ์อุ๋งอิ๋งทะลุกำแพงนะครับ ยังมีเหตุการณ์ที่แฟนคลับยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะมาดูอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็คือบริเวณวัดนี้นะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่เดินเลยนะครับ มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะครับ ปีนขึ้นไปบนเขาเรียกว่าแท้งน้ำหรือเปล่านะครับ ที่สูงเพื่อที่จะดูอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้โห ยังไงแล้วแฟนคลับกลุ่มนี้ผมนับถือจริงๆนะครับสำหรับแฟนคลับท่านใดนะครับ อยากจะเลียนแบบก็เชิญได้เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันจะไม่คุ้มกันนะครับ สำหรับการแสดงเมื่อคืนนี้นะครับ พอจบลงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ลงมานะครับ ก็มีคณะเจ้าภาพมารอถ่ายรูปถึงข้างล่างเลยทีเดียวนะครับ บอกว่าชื่นชอบการแสดงในวันนี้มากๆนะครับ จนไม่อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งกลับไปนะฮะอยากจะจ้างต่ออีกสักหนึ่งคืนเลยทีเดียวเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ว่าทำไมตอนนี้นะครับ เพลงเจ็บแบบบ่เท่ของน้องอุ๋งอิ๋งทำไมถึงอยู่ใน 2 มาแรง เพราะว่าตอนนี้เพลงธาตุทองซาวนะครับของยังโอมศิลปินแรปเปอร์นะครับติดชาร์ตหนึ่งในมาแรงนะครับมียอดวิวตอนนี้ประมาณ 3 ล้านกว่านะครับเพิ่ง on air เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนเพลงของจบแบบบ่เท่ของน้องอุ๋งอิ๋งนั้น มียอดวิวประมาณ 1 ล้านกว่าจะ 2 ล้านแล้วเพิ่งจะ on air ไปเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาห่างกันแค่วันเดียวเองนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า 1 มาแรงและ 2 มาแรงนะครับ จะอยู่ในหมวดของคลิปวิดีโอทั่วไปนะครับ พอเรามาดูลำดับ 1 ในมาแรงและ 2 ในมาแรงนะครับ ก็มียอดวิวแล้วก็กระแสดีมากเหมือนกันนะครับ แต่เพลงธาตุทองซาวนั้นเป็นศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังนะครับ แล้วก็เพลงตอนนี้เป็นเพลงที่อยู่ในกระแสมากๆนะครับ เหมาะสำหรับในการเปิดเต้นมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในวันสงกรานต์นี้ แต่เพลงจบแบบบ่เท่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นกระแสเหมือนกันนะครับ เป็นศิลปินน้องใหม่นะครับ น้องได้ร้องเพลงออกมาถ่ายทอดได้ดีมากๆเลย ถามว่าเพลงเจ็บแบบบ่เท่ของน้องอุ๋งอิ๋งมีโอกาสขึ้นหนึ่งในมาแรงได้ไหม ผมวิเคราะห์แล้วนะครับ มีโอกาสประมาณสัก 20% ทำไมเหรอครับ พอดีผมมานั่งดูยอดวิวนะครับ ดูในกราฟ ดูในคอมเมนต์ ยอดไลค์นะครับ ยอดวิวนั้นของเพลงธาตุทองซาวนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 3 ล้านกว่าแล้วตอนนี้ ยอดไลค์ก็อยู่ที่ 178,000 นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ประมาณ 5,800 คอมเมนต์นะครับ ส่วนเพลงเจ็บแบบบ่อเท่นะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณ 2 ล้านอะตีไปตอนนี้ 2 ล้าน ยอดไลค์ 110,000 นะครับ คอมเมนต์ 21,700 คอมเมนต์ มากกว่าเพลงท่าทองซาว 15,000 คอมเมนต์ ถามว่าทำไมถึงมีโอกาสติดหนึ่งในมาแรงได้น้อย โอ้โห เพลงธาตุทองซาว บอกเลยครับ เป็นเพลงที่มีกระแสฮิตมากในหมู่วัยรุ่นทั่วประเทศนะครับ เป็นเพลงที่เหมาะสำหรับการเปิดเต้นในวันสงกรานต์มากๆ แล้วก็เพลงที่ติดหูของหลายๆคน โดยเฉพาะ MV นะครับ มีแพรรี่ไพวันเป็นนางเอก MV ด้วย มันเป็น MV ที่แบบมันสนุก มันมีอรรถรสมากๆเลยนะครับ แต่เพลงเจ็บแบบเท่ก็มีอรรถรสเหมือนกันในสไตล์ของบ้านๆของคนอีสาน เป็นเพลงของตลาดคนอีสานและคนทั่วๆไปที่ชื่นชอบที่เป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กระแสเหมือนกันหมดเลย แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับระบบของ YouTube นะครับ ถามว่ามีโอกาสขึ้นหนึ่งในมาแรงไหมมี แต่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่สำคัญนะครับ ถึงเพลงเจ็บแบบบ่เท่ไม่ขึ้นหนึ่งในมาแรงก็ไม่เป็นไร แต่เป็นหนึ่งในหัวใจของ FC ทุกๆคนใช่ไหมครับ ถ้าใช่กดไลค์ได้เลยนะครับ กดไลค์เยอะๆเลยนะครับ เอาละครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อไปนะครับ ถ้าเราจะชื่นชอบใครสักคนนะครับ เราจะไม่ชอบด้วยกระแส ก็คงไม่ต้องมาดูที่คอมเมนต์ ไม่ต้องมาดูที่ว่าติดหนึ่งในมาแรงหรือเปล่านะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าทำไมถึงชอบน้องอุ๋งอิ๋ง ชอบเพราะอะไร แต่สำหรับผมเนี่ยชอบด้วยใจชอบตั้งแต่แรก ชอบแล้วจะทำคลิปอย่างนี้ไปตลอดตลอดเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ